ขั้นตอนต่อมาครับ เราต้องมาเพิ่มปุ่ม call to action หรือตัวกระตุ้นการดำเนินการกันครับ ปุ่มนี้มีความสำคัญในการช่วยอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเข้ามาคุยกับเราได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยหนึ่งก็จะกดเข้าไปที่คำว่าเพิ่มปุ่มเลย แล้วก็เลือกครับ มันจะมีให้เลือกเยอะแยะเลยครับว่ากดติดตาม จองเลยโทรเลยติดต่อเราหรือส่งข้อความหนึ่งขอเลือกเป็นส่งข้อความแล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยการโทรหาเริ่มน้อยลงเรื่อยๆครับเขาชอบที่จะแชทคุยมากกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะชวนลูกค้ามาคุยกับคุณ ก็ลองเลือกเป็นปุ่มส่งข้อความดูแล้วกัน หลังจากนั้นครับเวลาคุณเลือกปุ่มส่งข้อความเสร็จ ตัว Facebook จะให้คุณใส่คำถามที่พบบ่อยด้วยคำถามที่พบบ่อยคืออะไรครับ จริงๆแล้วมันเป็นตัวที่ชวนลูกค้าคุยครับ แล้วมันก็จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องมานั่งพิมพ์ให้นิ้วล็อกครับ คือเขาแค่กดคำถามนี้ปุ๊บ มันก็จะส่งข้อความอัตโนมัตินี้มาคุยกับแอดมินของเพจได้เลย ดังนั้นเนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดในการคิดคำถามที่ถามบ่อยก็คือให้ลองดูครับว่าปกติแล้วเนี่ยลูกค้าชอบถามคำว่าอะไร เช่น มีหน้าร้านหรือเปล่า มีเบอร์โทรติดต่อไหม มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง กระเป๋ามีกี่ไซส์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ คราวนี้หนึ่งจะลองพิมพ์ตัวอย่างให้ดูก่อนละกันว่า กระเป๋าเดินทาง มีกี่ไซส์ มีกี่แบบ อ่า ตัวข้อความตอบกลับเนี่ยเราอาจจะลบไปเลยก็ได้ไม่ต้องระบุครับ เพราะว่าอะไร เพราะเดี๋ยวเราให้ทีมแอดมินชวนลูกค้าคุยแล้วก็ตอบลูกค้าเองนะ หลังจากนั้นครับ กดบันทึกไว้เรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับ คุณก็จะได้ปุ่มกระตุ้นการดำเนินการ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกกันว่า call to action มาถึงวิธีการสร้างชื่อผู้ใช้ให้เพจของเรากันแล้วครับ เชื่อไหมครับว่ามีคนจำนวนมากที่สร้างเพจแล้วแต่ไม่เคยสร้างชื่อผู้ใช้เลยครับ ซึ่งชื่อผู้ใช้เนี่ยเปรียบเสมือน ไอ ดี บัตรประชาชนของเราเลยนะ ดังนั้นถ้าใครจองชื่อผู้ใช้ก่อน คุณจะสามารถสร้างลิงก์พาคนมาที่เพจของคุณได้เลย แล้วเมื่อคุณสร้างแล้วคนอื่นจะไม่สามารถสร้างซ้ำได้ครับ ทีนี้วิธีการสร้างชื่อผู้ใช้ง่ายมากครับ ตัวระบบของ Facebook มีลิงก์อยู่เห็นไหมสีน้ำเงินเนี่ยนะโดดเด่นมากเลยนะครับ ว่าให้กดเข้าไปเพื่อสร้างชื่อผู้ใช้ครับ ดังนั้นกดเข้าไปเลย แล้วก็ลองตั้งชื่อผู้ใช้ที่คุณต้องการครับ ในกรณีนี้หนึ่งจะขอตั้งชื่อผู้ใช้ของเพจหนึ่งว่า หนึ่ง Bag Thailand ละกัน เทคนิคเพิ่มเติมครับ เวลาหนึ่งสร้างชื่อผู้ใช้สังเกตดีๆนะ ว่าเนื่องจากชื่อผู้ใช้ของหนึ่งมันยาวมาก ประกอบด้วยคำสามคำ หนึ่ง Bag Thailand ดังนั้นเนี่ยหนึ่งใช้ N ตัวใหญ่ B ตัวใหญ่แล้วก็ T ตัวใหญ่ครับ เพราะว่าเวลาคนอ่านจะได้อ่านออกว่าเป็นเพจที่ชื่อว่า หนึ่ง Bag Thailand นั่นเอง คราวนี้เมื่อคุณใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ เราจะรู้ได้ไงครับว่าชื่อนี้มีคนจองแล้วหรือยัง ถ้าคุณกดเข้าไปที่ช่องว่างแล้วมันมีสัญลักษณ์ติ๊กถูกสีเขียว แปลว่าชื่อนี้ยังว่างอยู่ คุณสามารถตั้งเป็นชื่อผู้ใช้ของเพจคุณได้ทันที เอาละหนึ่งได้ละกดสร้างชื่อผู้ใช้ไปเลย คราวนี้วิธีการนำชื่อผู้ใช้ไปใช้ประโยชน์ Facebook บอกว่าถ้าคุณต้องการพาแฟนเพจของคุณมาที่หน้าเพจ ให้คุณพิมพ์คำว่า เอฟ บี จุด เอ็ม อี สแลช ตามด้วยชื่อผู้ใช้เห็นไหมครับ ในเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณส่งลิงก์นี้ไปใน ไลน์ ไปในแพลตฟอร์มอื่นๆ พอลูกค้าแตะเข้ามาปุ๊บ เขาจะพามา landing ที่หน้าเพจของคุณเลย ในกรณีที่คุณต้องการจะส่งลูกค้าไปที่กล่องข้อความล่ะทำยังไง แค่พิมพ์แค่คำว่า เอ็ม จุด เอ็ม อี สแลช ตามด้วยชื่อผู้ใช้ ใครก็ตามที่แตะลิงก์นี้ เขาก็จะพาลูกค้าของคุณมาที่กล่องข้อความของเพจเลยทันที เมื่อคุณสร้างเพจเรียบร้อยแล้ว แน่นอนครับ เรายังไม่มีผู้ติดตามเนาะหนึ่งจะมาบอกวิธีครับ เคล็ดลับในการเพิ่มผู้ติดตามแบบฟรีๆให้ครับ ง่ายมากครับ เพียงแค่คุณมาที่เมนูที่ชื่อว่าเชิญเพื่อนกดถูกใจเพจของคุณครับ หลังจากนั้นครับให้กดเข้าไปดูเพื่อนทั้งหมดที่เรามีครับ แล้วก็กดเลือกตัวเพื่อนที่เราต้องการจะให้เขามากดถูกใจเราได้เลย เห็นไหมครับ หลังจากนั้นครับเราก็กดส่งคำเชิญเข้าไป เพื่อนของเราก็จะได้รับการแจ้งเตือนให้มากดไลค์เพจของเรา ดังนั้นยิ่งคุณมีเพื่อนใน Facebook เยอะ เวลาคุณสร้างธุรกิจใหม่เนี่ย คุณก็น่าจะได้ไลค์มาฟรีๆอย่างน้อย สามร้อยถึงห้าร้อย ไลค์เลยทีเดียว มันก็สร้างความน่าเชื่อถือได้แบบง่ายๆเลยครับ เอาละครับ หนึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะได้ความรู้ในการสร้างเพจแบบง่ายๆ แล้วปังด้วยโดยไม่ต้องพึ่งนางกวักไปเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel ของ DAMN Academy ไว้ด้วย แล้วโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าเราจะแดมกันแค่ไหนในคลิปต่อไป แล้วเจอกันครับ